เอาละครับ ก็จะพูด คอนเซ็ปต์โดยตรงเลยนะครับ ก็คือ ที่นี่เป็น ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เราจะไม่ใช้ลัทธิ เผด็จไอ้ลัทธิไอ้รัฐธรรมนูญ นะ เพราะลัทธิรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเผด็จการเราไม่ใช้ เพราะเราไปใช้รัฐธรรมนูญประเภทที่ผิด ประเภทที่ถูกไม่ใช้รัฐธรรมนูญมีสองแบบแบบถูกกับแบบผิดไม่ใช้ไม่ใช้แบบถูกใช้แบบที่ผิดอยู่ แบบที่ถูกต้องรอสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีซึ่งไม่มีคณะไหนยอมรอ เหตุที่รอเพราะว่าต้องฝึกประชาชนไง ฝึกประชาชนให้รู้ว่าหลักประชาธิปไตยเป็นอย่างไรแต่เขาไม่ฝึกประชาชนไม่ต้องรู้เรื่องฉันปกครองเลยดีกว่าว่างั้นเนี่ยก็ไม่ต้องฝึกประชาชนให้รู้จักสี่ข้อเอาข้อห้าเลยซึ่งเป็นพิธีการแต่ไม่ใช่หลักประชาธิปไตย หลักประชาธิปไตยคือสี่ข้อต้องทำ ทุกคนต้องเป็นต้องเชี่ยวชาญชำนาญต้องรู้เรื่องเลยใช้เป็นมีประสบการณ์ด้วยผ่านสิบ ยี่สิบ สามสิบปีนั่นแหละ จึงเป็นประเทศประชาธิปไตยที่แท้จริงและถูกต้อง แต่ประชาชนไม่มีโอกาสได้ใช้ เขาเอาข้อห้าเลย ท่านไม่ต้องไปเทียบประเทศอื่นนะ นี่คือหลักวิชาที่ถูกนะประเทศอื่นก็มีปัญหาเหมือนกันเขาสร้างเขาตั้งประเทศขึ้นมาก็ ต้องรับปัญหากันอีก ก็จบไปอ่ะ ก็เหมือนกันเขาหนีไม่รอดคุณไม่ทำคุณก็เจอแต่ประเทศไทยนี่มันยี่สิบฉบับแล้ว มันมีรัฐธรรมนูญมายี่สิบฉบับยังจะทำฉบับยี่สิบเอ็ดอีกนี่มันก็เรียกว่าโอ้โหโง่กันแบบ คืออยู่ในกระบวนการคนโง่แต่ขยันนะแล้วยังไม่รู้ตัวอีกอย่างนี้มัน มันเรียกว่า มันนำประเทศไม่ได้ หมดวุฒิภาวะที่จะเป็นผู้มานำประเทศ ถ้ายังคิดจะไปเลือกตั้งเลยเลยหมดสภาพนะ ไม่เป็นผู้นำประเทศไม่เป็นคนไทยตัวจริง หมดวุฒิภาวะที่จะเป็นคนไทยตัวจริงคุณเป็นคนไทยตัวปลอมกันอยู่ถ้าคิดจะเลือกตั้ง นี่คือความจริงนะครับความถูกต้องด้วย เพราะทุกวันนี้เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมเป็นประเทศไทยไม่ถูกต้องไม่ถูกหลักไม่ถูกวิชาเลย อยู่กันแบบมั่วๆอยู่ทุกวันเนี้ย นี่คือปัญหา ที่ต้องแก้ไขผมจึงพยายาม อธิบายเนี่ยพยายามจะมาบอกให้ชัดเจนเลยนี่พยายามบอกตรงๆแล้ว นะไม่อ้อมค้อมไม่ลงรายละเอียดแล้วบอกตรงๆเลยเราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมประเทศที่ผิด เราต้องรีบเปลี่ยนมันด่วนโดยไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านยังใช้ลัทธิธรรมนูญอยู่ท่านก็ต้องไปจัดเลือกตั้งเดินวนอยู่ในวงจรน้ำเน่าอีกต่อไปไม่รู้จบท่านจะทำไปทำไมเดินไปอีกทำไม เพราะมันทั้งเสียของเสียเวลาและมันไร้สาระ มันปิดโอกาสความเจริญงอกงามของคนรุ่นใหม่ ปิดโอกาสคนไทยหมดคนไทยจึงเป็นทาสอยู่ทุกวันนี้ ต้องทิ้งอย่ารักษาอย่าสืบต่อไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปจบเปลี่ยนจากเลือกตั้งมาเป็นเลือก ตัวเอง ไม่ต้องไปเลือกสสแล้วเลือกตัวฉันเองเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางมัน หรือหรือเรียกว่าเปลี่ยนจากรถแบบหนึ่งเหมือนเลือกรถแบบสองอย่างเงี้ยเหมือนกัน นะเพราะรถแบบสองไม่มีเลือกตั้งรถแบบหนึ่งต้องเลือกตั้งนี่ไง ก็เปลี่ยนเลือกตั้งมาเป็นไม่มีเลือกตั้ง แล้วสถาปนาตัวเองเป็นเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตคุณจะไปเลือกทำไม คุณเลือกตัวเองดิตัวเองเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตเออคุณต้องเลือกตัวเองประชาชนทั้งหลาย ทีนี้การจะเลือกตัวเองได้คุณจะต้อง อยู่ภายใต้ลัทธิหนึ่งเรียกว่าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญแล้วเพราะรัฐธรรมนูญมัน มันเป็นเผด็จการมันหลอกลวงมันประชาชนปกครองตัวเองไม่ได้ต้องใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจประชาชนปกครองตัวเองได้ เพราะใช้ระบบระบอบการปกครองแบบใหม่ ไม่ได้ใช้แบบประชาธิปไตยปลอมๆที่เราใช้อยู่แต่นี่เป็นประชาธิปไตยของแท้เลยเต็มใบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเป็นชั้นสูงอีกชั้นสูงก็คือประชาชนปกครองเองเลยไม่ต้องใช้ตัวแทน นี่แหละครับแต่ที่ว่าแต่จะได้ระระบอบประชาธิปไตยนั้นท่านก็ต้อง เลือกใช้ลัทธิให้ถูก อย่าไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญเพราะท่านต้องเดินไปตามรัฐธรรมนูญไงที่มันเขียนนะอย่าไปเดินตามรัฐธรรมนูญอย่าไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญให้ใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพราะรัฐเพราะลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เอา The Super Standard Thailand มาใช้ซึ่งก็คือ มาตรฐานที่สูงของประเทศไทย ที่คนแรงงานคิดขึ้นมาเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วท้าด้วยท้า challenge ให้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยไปเทียบกับของฝรั่งเลย ที่นี่ดีกว่าของฝรั่งดีกว่ายุโรปดีกว่าอเมริกา ดีกว่าชาติใดๆในโลกใบนี้ดีกว่าระบบระบอบใดๆในโลกใบนี้ที่คิดกันมาที่นี่ดีกว่า เพราะมันเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงที่ประชาชนปกครองตนเองมันสะท้อนตัวตนว่าคนไทยเป็นคนไทยตัวจริงเพราะคนไทยตัวจริงคือคนที่ เป็นอิสระอย่างยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ยิ่งยงเพราะชื่อของท่านสระไอทอทหารแปลว่าอิสระ เติมยอยักษ์เข้าไปก็เป็นอิสระอย่างยอดเยี่ยมอิสระอย่างยิ่งใหญ่อิสระอย่างยิ่งยง นั่นหมายว่าใครปกครองท่านไม่ได้หรอกท่านต้องปกครองตนเองเท่านั้น เข้าใจครับว่าไทยยอยักษ์หรือยัง นั่นแหละครับ ทุกคนต้องรีบผงาดยืดอกเฮ้ยฉันเป็นไทยยอยักษ์ การที่เป็นไทยยอยักษ์ท่านติดธงเนี้ย ธงระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง เพราะระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั้น จะทำให้ประชาชนนั้นปกครองตนเอง แล้วมีทุนสำรองคนละสี่ถึงสิบหกล้านบาท ขั้นต่ำสี่นะแต่ผมอัพขึ้นมาเป็นหกแล้วก็เป็นหกถึงสิบหกล้านบาท นะแล้วมีสี่แพลตฟอร์มอยู่ใน The Super Standard ท่านก็ไปเรียนรู้แล้วกันนะในสี่แพลตฟอร์มของ The Super Standard นั้นมีอะไร และในสี่แพลตฟอร์มนั้นแตกออกมาอีกเป็นสิบปฏิวัติ แล้วสิบปฏิวัตินั้นก็จะมีประธานแต่ละปฏิวัติประธานแต่แต่ละปฏิวัตินั่นแหละก็คือ เปรียบเสมือนเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยมีสิบคนหนึ่งเพราะว่าต้องปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องก็มีนายกสิบคนสิบคนเนี่ยเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล แล้วก็มีลูกทีม นะเป็น ผู้ช่วยนะ ก็เรียกว่าไม่ใช่มีแค่สิบคือประธานนั้นมีสิบเพราะมันมีสิบปฏิวัติไงก็มีลูกทีมอีก เพราะทีมหนึ่งก็จะมีโอ้โหสิบ สิบห้าคนอะทีมหนึ่งสิบห้าคนสิบทีมก็ร้อยห้าสิบคน ร้อยห้าสิบคนเนี่ยแหละครับแบ่งเป็นชายเจ็ดสิบห้าผู้หญิงเจ็ดสิบห้าผมจะประกาศรายชื่อผู้ชายเจ็ดสิบห้าคน ส่วนผู้หญิง ก็เชิญคุณผู้หญิงมาประกาศค้นหาผู้หญิงกันเองเจ็ดสิบห้าคนขอเชิญด่วนนะมาประกาศ หาผู้หญิงที่จะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลด่วนนะไม่ต้องไปสมัครเป็นสสอะไรมาที่นี่พอได้นับสามดุลขอแจ้งให้ทราบถ้าท่านไปอยู่ในข้อพรรคการเมืองใดแล้วแต่นะ ท่านคิดว่าพรรคท่านจะสอบได้ไหมล่ะ นั่นด่านแรกถ้าสอบได้แล้ว ด่านที่สอง พรรคนั้นเอ้ยเออใช่พรรคนั้นจะได้เป็นรัฐบาลไหมนั่นคือด่านที่สอง พอเป็นรัฐบาลแล้วเจอด่านที่สามเจอฝ่ายค้านถล่มอยู่ไม่เป็นสุข แล้วก็ในสุดก็ต้องเจรจาต่อรองกันกลายเป็นเล่นเกมการเมืองไปอีกก็พาวนอยู่ในวงจรอุบาทต่อไปเพราะกลไกรัฐมันอยู่เหมือนเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้น เลือกไปก็พาประเทศวนอยู่ในวงจรอุบาทเก่าเหมือนเดิมอย่าไปเลือกประเทศไทยแบบเดิมอีกแล้วหมดยุคหมดสมัยต้องเลิกต้องทิ้งไปเลย ต้องเปลี่ยนเส้นทางเลย เปลี่ยนเส้นทางมัน นะโดยเอาบัตรประชาชนไปสั่งเปลี่ยน นะ บัตรประชาชนเนี่ยสั่งเปลี่ยนนะทีนี้ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจมีความเชื่ออยู่ ห้าประการ นะลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจหนึ่งมีความเชื่อ สองมีความศรัทธา สามมีกิจวัตรที่ต้องทำนะครับ สี่มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ ห้ามีสัญลักษณ์ที่ต้องแสดงออก ห้านี้ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจมีห้าอย่างนี้หนึ่งความเชื่อ สอง ศรัทธาสาม กิจวัตรสี่ อุปกรณ์ ห้า สัญลักษณ์คือธง ที่ผมติดเนี่ย อันแรกความเชื่อท่านต้องเชื่อก่อน เชื่อว่าประชาชน เชื่อว่าคือ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเชื่อว่าลูกบ้าน ลัทธิครอบครัวมหาอำนาจนี้จะต้องส่งสัญญาณส่งแมสเสจ ส่งไปยังหัวหน้าบ้านไงเพราะที่นี่คือ ลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจหมายความว่าบ้านแต่ละหลัง ขอไปฮะ บ้านแต่ละหลังเนี่ย มีเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านระบุว่าเป็นเจ้าบ้านใครที่มีทะเบียนบ้านระบุเป็นเจ้าบ้านคนนั้นได้หนึ่งแสนบาท ท่านจะต้องบอกลูกบ้าน ให้ดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมไทยเพื่อเกิดปัญญาเป็นส่วนประชาธิปไตยแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมานะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ท่านมีหน้าที่รวบรวม ใบแสดงเจตจำนงของลูกบ้าน มาให้ได้สี่สิบล้านใบ โดยท่านรวบรวมมาจากบ้าน แล้วมาให้ที่ตำบลของท่าน และตำบลจะมีหน่วยงานหนึ่งเรียกว่าองค์การตำบลมหาอำนาจ องค์การตำบลมหาอำนาจเนี่ยจะรวบรวม ส่งไปยังขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ขบวนผู้ชายสองมีหน้าที่รวบรวมเหมือนรวบรวมไพร่พลแต่คราวนี้รวบรวม ไพร่พลเป็นเป็นใบโหวตแทนที่จะเป็นมีดดาบเป็นคนไม่ต้องยุคนี้ไม่ต้องใช้ใบโหวตเพราะว่าศัตรูของเรามันเป็นนามธรรมมันไม่ได้เป็นตัวคนถือมีดดาบมายึดเหมือนอย่าง พม่าที่มายึดประเทศไทยสมัยกรุงศรีอ่ะไม่ใช่ สมัยนี้ คนมายึดประเทศมันคือนอมินี มันมันมันเป็นนอมินีเป็นตัวแทนมันเป็นนามธรรมมันเป็นระบบเป็นระบอบเป็นสัญญาต่างๆนะเพราะฉะนั้นต้องใช้เสียงโหวตเพราะเสียงโหวตไปออกเป็นกฎหมายแล้วมันไล่ พวกนี้ออกได้หมดเลย นี่ครับเป็นอาวุธ เสียงโหวตคืออาวุธแปลงเป็นอาวุธเพราะไปออกเป็นกฎหมายไงออกกฎหมายก็ ไล่ออกไปได้หมดเลยไอ้ที่เป็นศัตรูแบบนี้ ซึ่งใช้มีดดาบฟันไม่ได้มันไม่ตายมันคนละเรื่องกันคนละยุคกันคงเข้าใจนะเพราะฉะนั้น ลูกบ้านก็ต้องส่งใบแสดงเจตจำนงมานะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะนั่นคือความเชื่อ เชื่อว่า ลูกบ้านเนี่ยปกครองประเทศได้ดีกว่าพวกพรรคการเมือง ลูกบ้านของท่านน่ะปกครองประเทศได้ดีกว่าพรรคการเมือง นะอย่างนี้นี่คือความเชื่อนะต้องมีความเชื่อก่อนว่าประชาชนปกครองตนเองได้ดีกว่าพรรคการเมือง นะประการที่สองมีความศรัทธาศรัทธาใน The Super Standard Thailand หมายว่าศรัทธาในสี่แพลตฟอร์มเนี่ย ซึ่งจะต้องมีปฏิวัติสิบด้านสิบเรื่อง เพราะฉะนั้นท่านศรัทธา เกิดศรัทธาเนี่ยจึงสมัครคือเข้าร่วมปฏิวัติทั้งสิบด้านเนี่ย เสร็จแล้วก็มา กิจวัตรกิจวัตรก็คือ ทุกคนในตำบลนั้นจะต้องจัดเวทีหมายว่าตำบลทุกตำบล ที่มีองค์การตำบลมหานาถต้องไปจัดเวที จัดเวทีศิลปะให้การใช้อำนาจอธิปไตยเพราะท่านมีอำนาจอธิปไตยอยู่แล้วไงอยู่ในบัตรประชาชน ท่านก็เอาอำนาจอธิปไตยของท่านมา ขึ้นบนเวที จัดบนเวทีท่านก็ศิลปะที่ท่านใช้อำนาจอธิปไตยคือสั่งซื้อของขวัญอธิปไตย ในของขวัญอธิปไตยจะมีหมวกมีเสื้อติดแสดงออก นะครับเป็นอย่างนี้ เป็นงานทางศิลปะ เป็นการใช้อำนาจอธิปไตยแบบศิลปะไม่ได้ไปใช้แบบปะทะ เพราะส่วนมากเรามีอำนาจอธิปไตยแล้วจะมีคนมาชวนเราไปปะทะก็คือพวกม็อบ ชวนเราไปปะทะ พวกหมู่กลุ่มคณะก็ชวนเราไปปะทะพวกพรรคการเมืองก็ชวนเราไป ไปอยู่ข้างของเขา ไปอวยเขาไปแสดงออกไปแสดงพลัง แล้วก็ ซัดอีกฝ่ายตรงข้ามทำให้คนไทยแตกแยกกัน ใช้ไม่ได้อย่างนี้พรรคการเมืองทำผิด ผิดนะฮะพรรคการเมืองทำผิดที่เรียกระดมพลอย่างเงี้ย ผิดไม่ถูกนะครับเพราะนั้นก็แจ้งให้ทราบว่าเราทำผิดกันอยู่อย่าได้ผิดต่อไปอีก นะครับประชาชนไทยไม่มีแตกแยกกันไม่มีแบ่งข้างแบ่งฝ่ายครับ นะครับ แล้วไม่มีการไปเป็นทาสรับใช้พรรคการเมืองไปอวยไปรับใช้พรรคการเมืองเงี้ย ไม่มีมีแต่ท่านต้องสั่งพรรคการเมืองท่านเป็นเจ้านายของพรรคการเมืองมีหน้าที่สั่งพรรคการเมือง แต่ประเทศไทยมันเขียนรัฐธรรมนูญโกงมันไม่ให้ประชาชนไปสั่งพรรคการเมือง มันให้พรรคการเมืองลงทุนเอง <laughs> มันก็ได้อำนาจรัฐไปเถอะพอไปได้มันรัฐมันก็ได้ประเทศไทยไปประชาชนก็มีสถานะเป็นผู้มาอาศัยเพราะเขาได้ประเทศไทยประเทศไทยเป็นของเขาเขาเอาเงินมาลงทุนเองอะ สินทรัพย์เขาเอาเงินเขามาลงทุนเองเพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้อำนาจรัฐประเทศก็เป็นสินทรัพย์ของเขาไปเลย ประชาชนกลายเป็นผู้มาอาศัยแต่ที่ท่านจะเป็น เจ้าของพรรคการเมือง อยู่เหนือพรรคการเมืองกลับไม่ได้เป็นเป็นเพราะอะไร ก็เพราะท่านเป็น ไปแห่แหนไปหลงนี่ไง ท่านไม่ต้องไปหลงมันเลยท่านมีอำนาจอธิปไตยท่านสั่งท่านมีหน้าที่สั่งท่านเป็นเจ้าของบัตรประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยท่านมีหน้าที่สั่งมีอำนาจแล้วทำไมไม่สั่ง เออทำไมไม่สั่งแล้วท่านก็เดินเข้าคูหาไปเลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้ตามที่พรรคการเมืองมันเชียร์ท่านก็ไปหลงเชื่อพรรคการเมืองก็ไปเลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้แล้วก็เลือกตัวเองเข้ามาเป็น ทาสพูดง่ายๆถ้าท่านไปเลือกพรรคการเมืองก็เท่ากับท่านเลือกตัวเองให้เป็นทาสจากที่ตัวเองเป็นนาย เหนือพรรคอยู่ๆก็ล่วงลงมากลายเป็น ทาสขอขอพักอาศัยหน่อยพรรคได้เป็นประเทศไปแล้วรัฐไปแล้วผมไปเลือกท่านอ่ะท่านมาหลอกผมอ่ะผมไปเลือกท่านอ่ะท่านชูประเด็นประเด็นนี้ที่ถูกใจผมผมมีต่อมถูกใจโดนใจผมยกให้หมดเลยผมเทให้ท่านเลยเป็นซะอย่างนี้นี่คนไทยเราเพราะไม่รู้หลักวิชาเลยไป เหมือนพวก ดื่มน้ำส้วมอ่ะคิดว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์อันเดียวกันนั่นแหละนะใครไปเลือกตั้งก็เหมือนพวกดื่มน้ำส้วมนั่นแหละ อยู่ๆทำตัวเองที่มีฐานะเป็นเจ้านายพรรคกันล่วงลงมาเป็นผู้มาขออาศัยแล้วพรรคมันได้ประเทศไทยไปหมด ต้องมาขออาศัยเขาเขาแบ่งเศษ อะไรมาให้ก็ดีใจต่อไปผมจะรับใช้ท่านต่อไปครับอ้าว มันทำไมไปกลับกันอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมกลับกันง่ายเงี้ยทำไมคุณหลงเชื่อง่ายเงี้ย ก็เรียกว่านี่ขบวนอยู่ในขบวนการคนโง่แต่ขยันเลือกตั้ง ดังนั้นไตเติ้ลผมจะขึ้นว่าเลิกโง่เลือกตั้ง คุณต้องฉลาดทำแบบฉลาดอย่างที่ผมพยายามแนะนำ นะเอาละ นั่นกำลังผมอธิบาย concept ข้อสองใช่ไหม concept ข้อหนึ่งคือมีความเชื่อข้อสอง มีความศรัทธาในระบบระบอบ อ๋อนั่นเป็นระบบระบอบ อันที่สาม กิจวัตรก็คือมีเวทีขึ้นไปพูดไปอธิบาย นะกิจวัตรก็คือใส่หมวกโชว์โชว์โชว์สัญลักษณ์นี้อยู่ตลอดเวลา นะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ นะแล้วก็อันที่สี่ อันที่สี่นี้ต้องซื้อกล่องของขวัญ ใช้บัตรประชาชน ซื้อกล่องของขวัญเพื่อเอาบัตรประชาชนเนี่ยอุปกรณ์คือบัตรประชาชนอุปกรณ์คือกล่องของขวัญในกล่องของขวัญมีเสื้อมีหมวกเนี่ยท่านก็ซื้อมาติดโชว์ ติดโชว์แสดงออกนะครับแล้วกล่องของขวัญมีใบแสดงเจตจำนงถ้าใบประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนงแล้วก็ส่งไปที่กระบวนกู้ชาติจากสอง อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้อันที่สี่นะอันที่สี่ นะ อันที่สี่คืออุปกรณ์ที่เราต้องส่งแสดงออกก็มีบัตรประชาชนมีใบแสดงเจตจำนงมีคำสั่งอยู่นั้นส่งไปอย่างกระบวนกู้ชาติจากสอง อันที่ห้า สัญลักษณ์ก็คือนี่ไงทุกคนต้องติดต้องโชว์ ติดที่หมวกติดที่เสื้อติดที่กระเป๋าติดที่ยานยนต์ไม่พอ ติดที่บ้าน บ้านไหนติด พรรคการเมืองไม่เข้าไปหาเขารู้แล้วว่า เฮ้ยบ้านนี้เขาเลือก เลือกปกครองตนเองอ่ะเขาไม่ได้เลือกตัวแทนพวกฉันเป็นสสเขาไม่เลือกพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นอย่าไปหาเสียงเขาเข้าไปโดนเผลอโดนไล่มา ถือว่าเป็นพวกโง่ มาไหมไอ้โง่เพราะฉะนั้นคนที่บ้านสามารถด่าได้เลยนะ มาไหมไอ้โง่พรรคการเมืองโง่ๆมาทำไม โง่แล้วยังขยันจะเลือกตั้งอีก ผมไม่โง่แล้วผมฉลาดแล้วผมเลือกตัวเองไปออกจากบ้านไป แบบนี้ฮะ ท่านพูดได้เลยเพราะบ้านของท่านไงท่านพูดได้ ไอ้คนที่เข้ามาเนี่ย พูดง่ายเสื้อแดก เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองนี่คุณไม่ต้องไปหาเสียงหรอกครับแล้วถ้าเขาติดที่หน้าหมู่บ้านคุณไม่ต้องเอารถแห่เข้าไปเลยนะ เพราะรถแห่โดนปาด้วยครับอย่าเข้าไปนะครับขอแจ้งทราบเพราะ หมู่บ้านนี้เขาตื่นเขาตื่นเป็นคนไทยตัวจริงแล้วเขาไม่ใช่คนไทยที่เป็นคนโง่แต่ขยันขยันเลือกตั้งไปเลือกพรรคการเมืองเลือกโจรที่สุดขยันไปทำไมเลือกโจรที่สุดเข้าไปรัฐสภามันก็เล่นเกมการเมืองกันประชาชนไม่ได้อะไรไม่มีที่พึ่งด้วย แต่ที่นี่พึ่งตนเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เป็น หลักของศาสนาพุทธแล้วตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น นะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะฉะนั้นการปกครองก็ปกครองตนเอง อ่าไม่ต้องไปสรรเสริญ